สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องสื่อคาร์รถบรรทุกหกล้อนะครับ วันนี้ก็รถไถ ซี เจ็ด เอส พี นะพี่น้องงามๆเลยครับ สีเดิมบางนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับพี่น้อง สติ๊กเกอร์ยุครบครับ <coughs> ราคาสวยๆสติ๊กเกอร์ยุครบนะครับชั่วโมงจริงนะครับ สามพัน ชั่วโมงนะครับ อันนี้สีเดิมนะครับสีเครื่องเดิมนะครับ สวยๆนะครับผม ยางก็เป็นยางเดิมๆที่ออกมาเลยนะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ใช้งานได้อีกนะครับ ดูให้พี่น้องดูนะครับที่ใครที่สนใจรถ สี่เจ็ด เอส พี นะครับ รถตระกูลตำรับที่ เอาว่าทนทาน นะครับ สวยนะครับโรตารี่ก็สวยนะครับผม อุปกรณ์สามชิ้นราคานะครับราคาเปิดไว้ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ หมวกของมันเดิมๆนะครับหมวกสวยๆนะครับ รถสวยรถสวยมากนะครับรถสวยเลยนะครับ ดูดิครับ สวยนะครับผม นะครับสวยมากนะครับ เอาไปดันดินนะครับเมื่อกี้ไปดันดินนะครับ ดูนะครับ ให้ดูสวยๆนะครับผม สีเดิมนะครับตัวนี้สีเดิมนะครับสวยนะครับสีเนียนมากเลยครับเดิมจากบริษัทเขาเลยนะครับบริษัทคูปต้ายังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะครับ ถือว่า อ่ะดูมาเครื่องนะครับมาเครื่องก็ เครื่องนี้ยังไม่แก่นะครับ ท่อนก็ยังไม่ผ่านะครับ ท่อนนี้ สี่เกตสเปเชียลอย่างนะครับ ถือว่า สวยงามนะครับสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบทุกอย่างนะครับ ราคาก็สวยนะครับ สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าใครไม่เอาโรตารี่ก็ สามแสนห้าหมื่น ไปเลยนะครับ มาเอาเองนะครับไม่มีบริการส่งถ้าบริการส่งก็ ก็จะส่งให้นะครับราคาก็คุยกันหลังไมค์นะครับ นะครับใครที่หารถไป ทำนาทำ อ้อยทำมันนะครับเข้าไร่ ถือว่าคันนี้สวยงามนะครับสวยมากงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูระบบเครื่องนะครับ นี่ครับ เครื่องเดิมนะครับยังไม่แกะไม่อะไรนะครับ ถือว่าสวยมาก เหลือทุกอย่างน็อตยังไม่มี ที่ขันที่อะไรนะครับ หม้อน้ำก็ยังไม่เปลี่ยนไม่อะไรนะครับ ดูครับแน่นติ๊กเลยนะครับใบอะไรใบพัดลมพัดไรนะครับ แบต สวยๆครับ ดูโค้งนะครับ โค้งบะบุ่มเด้อพี่น้องโค้งสวยนะครับ ไฟตาไฟยังออกบดนะครับ ทุกอย่าง พร้อมใส่แล้วพี่น้องว่าง่ายๆนะครับลดราคาซ้ำนี่ ผู้ใดสนใจเห็นลง YouTube ลงเพจกับว่ามึงครับ อยู่บ้านดงน้อยนี่แหละครับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับร้อยเอ็ดเท่านี่แหละครับพี่น้อง รถป้ายร้อยเอ็ดครับรถอยู่นี่แหละครับอยู่บ้านร้อยเอ็ดอ่าอยู่ร้อยเอ็ดนี่ครับไปเอามารถบ้านนะครับ กลับมามึงเอานะครับผู้ใดสนใจนะครับ เอาเดี๋ยวก่อนสิปิดคลิปกับติดเชียงกับพี่น้องมึงก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่น้องว่ารีวิวบ่ติดเชียงบ่หยังนะครับเดี๋ยวติดเชียงมึงก่อนมันต้องขึ้นไปเหยียบคาดเด้อพี่น้อง นะครับนี่ชั่วโมงนะครับชั่วโมงก็สามพัน สามพันหนึ่งร้อยนะครับชั่วโมงนะครับถือว่า รถคันนี้ลืมบอกนะครับรถคันนี้ปีห้าเจ็ดเด้อพี่น้องปีห้าเจ็ดเลย ชั่วโมงถือว่าสามพันนี่ถือว่าใส่บ่หลายนะครับ รถแปดปีเก้าปีแล้วถือว่าใส่บ่หลายนะครับพี่ เดี๋ยวสตาร์ทเชียงให้พี่น้องมึง มึงครับรอบยังขึ้นเบิดนะครับ นะครับ ยังนิ่มนะพี่น้องนิ่มมากเลย ลดราคาซ้ำนี่ฝ่ามารถเด้อพี่น้องก็ได้เห็น นะครับรถสวยๆเมืองรถ สีกับสีเดิมนะครับสีเดิมของมันเลยนะครับโค้งหมดเลย เดิมเบิดแล้วครับพี่น้องนี่ นะครับรถสวยๆ นะครับ มึงผ่านนะครับผ่านพ้นนะครับ <coughs> สอง สี่หกอีโปนะครับ เมืองใบผานนะครับใบผานหนาๆนะพี่น้อง ใบผานหนาๆใส่งานได้อีกหลายปีนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องให้มึงลอตเตอรี่น้ำ อ่ะ นี่นะครับโรตารี่ โรตารี่สวยๆนะครับซื้อราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพันพร้อมส่งฟรีสามร้อยโล ได้ฮอดโรตารี่พี่น้องเอ้ยมึงโหลดโรตารี่สวยๆนะครับ สติกเกอร์นะครับ เนี่ย โรตารี่สวยๆนะครับเมือง พี่น้องมึงจะชัดนะครับนี่แหละครับโรตารี่นะครับ ของมันนะครับ เป็นหนึ่งแปดสองนะครับ ตาช้าง อย่างดีมีคุณภาพ ดูฟัน ใช้งานได้อีกประมาณ สี่ห้า ปีไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับผม ผู้ใดสนใจเห็นคลิปก็ โทรมาเบอร์ศูนย์หกสี่หนึ่งเก้าสองเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้อง ราคาสามารถต่อได้อีกบ่ต่อได้อีกครับ นะครับต่อได้อีก ถือว่าต่อได้อีกแล้วก็ มาโทรคุยกันว่าไปส่งได้บ่ส่งหม่องใดเดี๋ยวมีบริการส่งให้ สามร้อยโลนะครับบริการส่งฟรีนะครับถ้าไม่ต่อนะครับ ถ้าต่อก็ต่อได้อีกนิดหน่อยนะครับก็จะไปส่งให้นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ อ๋อสวัสดีครับผม